เมื่อฉันต้องเดินกลับบ้าน ติดถนน วันนี้กรีดตาด้วยนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน ผ่านบริษัทแอนโมอิเล็กทริกจำกัด มีรถวีวอด้วย ระยะทาง 800 เมตร ยังไม่ถึง 1 กิโลนะคะ จากบ้านมาที่ทำงาน บรรยากาศตอนเย็นก็คือว่า ที่ครับ เพิ่งจะถึงปั๊ม แสงแดดเริ่มตก รถเริ่มติด แล้วไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะ หน้าปากซอยก่อนทางเข้าบ้าน มีตลาดนัดค่ะ ไม่เคยซื้อกินเลยเชื่อไหม นี่คือร้านผลไม้ร้านประจำที่เราซื้อบ่อยที่สุด เวลามาซื้อของไหว้ เมื่อเราแวะตลาดให้พี่สาว นางสั่งของ ก็ไม่รู้ว่าฉันจะซื้ออะไร ร้านนี้หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ ฉันเดินทางมาสุดหนทาง ก็ได้พบแค่ความว่างเปล่า โทษนะคะลุง ขอทำคอนเทนต์หน่อย เดินต่อไปนะจ๊ะ จนกว่าจะถึงที่หมาย แล้วเราก็เดินมาจะถึงที่หมายแล้วนะจ๊ะ หัวก็ฟู ระวังย่างตกหลุมเด้อผู้สาวเอ้ย เดี๋ยวโชว์ว่าเดินกลับมาได้อะไรมาบ้าง ถึงบ้านแล้ว ฟิว เข้าเฮือนก่อนเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีตอนเย็น ถึงแล้ว ถึงสักที แล้วเราได้อะไรมารู้ไหมคะ ของฝากยาย ยายให้แวะซื้อของฝากที่ตลาดนัด ในขณะที่เราเดินเข้าบ้าน บ่อยากอายผู้บ่าวเด้อ คนงามทำอะไรก็งาม <laughs> ไปดีกว่า